แล้วจะจวนเอาปีมาจาก กล่าวอ้างเขาเป็นคนไทยถือศาสนาพุทธบ่ดีย่ำยศคือลบล้างหายสูญเฮาต้องหมั่นตักบาตรทำบุญเหมือนกันเฮาลงทุนและออกบ้านไปกะ เฮาหว่านพืชเราจะต้องหวังผลหวังบุญกุศลต่อไปตั้งแน่สุขในเมืองคนสุขในเมืองฟ้าสุขในโลกลา เมืองบนขอพี่น้องไทยนะอย่าไปหยาบอย่าได้ประมาทความทุกข์ความจน พี่น้องกู้หัวตัวคนเบิ้ลมาระดมช่วยกันตานตอมจะนั้นแล้วกาขออายโคตรมา ฟังเพลงก่อน มีอันแลนอนี่แลนอน้องแลนาย
บัลลังก์จะเป็นแม่อาจมไหมก้า
อาจุ๋ม
อาจารย์เนาะ
นายมนศาสนามันมากางสดซอยเปิ้นมากบเขียดน้อยจะลอยกินงูสิงป่อใจบางคนไว้ผมยังแม่ยิงน้องกลัวน้ำปิงที่มันบ่ไหลลงตายจะนั้นแล้วกาเปิ้นมาพอจื้นใจขนาด มีอันแลนอ อันแลนาน้องแล
แล้วล่ะบอกแม่มัน
เจ้า
เปลี่ยนกันมาคนกรรมเนาะแม่เนาะ ยวงอลอน
ฟังยังเตือ
ยามเมื่อกินเข้าง่ายเปิ้นซอธรรมดาตาวันโกนลงมาไข่ปกขาปกเขาซอสินซอธรรมได้ฟังกะคนเท่าซอเม็กซอเดาคิดเล่าขอใครหู
โอ้ มันตึงบดีนะสอนซอยเนี่ย
มีว่าคิดเล่าบ่มีเนาะ มวนเล่นเรื่องโกรธเรื่องเดาว่าคนเท่าซับบะหุมเรื่องศีลนะเรื่องบุญนะคนหนุ่มว่าบะม่วนนานาจิตต่างต้องแบ่งสนปันส่วนซอสวกซอขวดละเพิ่มมันม่วนอารมณ์ฟังอากรรมทำกินน้ำพริกดำแตกคาบฟังอากรรมบับได้โงดลาบคมคมคนบะกินเหล้าบะเข้าสังคมบะหุมอันนี้กับลงเป็นคนบะเต็มร้อย
เนี่ยบะเต็มเต็งอ่ะ
ฮะ
เนี่ยบะเต็มเต็ง
เต็มห้องมันเต็มห้องนะกะกูเต็มกูได้เป็นนายอำเภอพะนะ ตากแดดตากลมก็เพราะนมสองเต้าหน้าเศร้าหน้าเบาย้อนเต้าลางคอ
มันเป็นจะได้ไอ้ อีกะ
นี่แหละ แม่นละ ตุ้ม มุม คือน้องก็อย่ายิ้ม
นี่
ยิ้ม ดี ดี
ก็กินข้าวตอนอิ่มหนำสำราญแล้วจะจวนคนงามไอ้มานั่งกลางผา จะซอฮือพี่น้องคนฟังเปิ้นมาฟังกันสิสาวเจ้าบันนะมีอย่างได้จะว่าไปจนหมดกันตะวันมันบะโตข้อตึงบ่พกลงหาน
เอาค่ำค่ำ
จิม เลยน้อง
บัวปนาปาบะเข้าสองคนเขาขอฝากเป็นกำลังใจสวัสดีครับและผมชื่อศรชัยจ้างซอรุ่นนี้น่าใส่ใจซื่อเป็นลูกศิษย์ของพี่ไอ้สุวรรณบ้านเดิมมาถิ่นฐานลำปังโกยลือกูท่องบางอ่อนอายจะบอกคือสัมวาจิตอีน้องแก้วคำ
เจ้า
เตื้อเสียงบะม่วนสำนวนบะเพาะกำซอกับบะเกาะวิทหัววิทหางขอนะพี่น้องพออดใจฟังนะฝากผมเป็นนะลูกหลานนะบ้านนี้สิบตอกมั่งละมันบะแน่นเต้าปอวันหน้าผมปิดมาซอละมันจะม่วนเหลือนี้ จีม และน้อง
ขอสวัสดีพี่น้องเจ้าบ้านจ้างสอบนหาน้องก็จะยกมือสาจอนเนอเจ้าว่าเจิญปากันมาเสียงซอลังนาจ้างปีจ้างไม่เอาจำตามบทจบตามก่อนตามคำสอนของผู้น้อยผู้ใหญ่ประกาศพ้นหามละตึงเหนือตึงใต้ วดยกมือไหว มือ มาโซวันนี้สวัสดีกำก่อนละปอเท้านี่มนติปันไดลงพอวัฒนธรรมเสียงปีเสียงซอบอกฮือเลื่อนฮือลอไหลไปเหือดแหงหากฟังเสียงซอมันเพลิดเพลินสบายส่งเสริมแรงใจน้ำใจตึงบะเลง จิม เลยน้อง
ขอสวัสดีท่านที่เขาแลบที่สูบเกิบกอบแก๊บ
โอ้
และเกิบซ่อนสูง